บุกหอพักเอกนิษฐ์ที่อุราวะพร้อมเผยเหตุชวนทึ่งที่ไม่ไปอยู่คอนโดหรือบ้าน ด้านฟรอนตาเล่คิดถึงชนาธิปจึงอัดคลิปหาเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ยังอยู่กันที่เรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับอย่างที่ทราบเนี่ยผมมาเกาะติดน้องบุ๊กถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับมาทำคอนเทนต์ลงให้กับทางฝั่งของสยามสปอร์ตต้นสังกัดที่ทำงานของผมแล้วก็มีที่เมืองทองด้วยนะครับก็ติดตามกันได้เรียกได้ว่าเป็นคลิปสุด exclusive เลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็เกาะติดกันหลาย อี พี นะครับส่วนในต้องซุยวันนี้เนี่ยจะอัปเดตเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยอย่างที่ทราบว่าเป็นอีกหนึ่งชีวิตการค้าแข้งที่ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจของนักฟุตบอลไทยหนึ่งคนเลยนะครับจากเชียงรายสู่เมืองทองจากเมืองทองสู่เจลีกและมาเล่นอุราวะเรดนะครับทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลเจลีกนะครับคงเห็นภาพการฝึกซ้อมภาพการเป็นอยู่ที่อุราวะของเจ้าบุ๊กกันเยอะแยะมากมายนะครับก็มีพี่มิวอดีตล่ามของพี่อุ้มกับพี่เจเนี่ยเป็นคนคอยช่วย support ทุกเรื่องราวนะครับซึ่งตอนนี้น้องบุ๊กก็ถือว่าปรับตัวได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เหลือเพียงแค่ปรับระดับความฟิตลงฝึกซ้อมซ้อมเข้าตาสกอร์ซ่าปุ๊บก็จะมีลุ้นลงเล่นให้กับอุราวะนะครับคาดว่าน้องบุ๊กเนี่ยมีลุ้นมีชื่อคือช่วงปลายเดือนนี้ก็ติดตามกันหลายคนสอบถามว่าน้องบุ๊กมาค้าแข้งที่ญี่ปุ่นกับอุราวะในเจลีกเนี่ยเจ้าตัวอยู่ยังไงนะครับคืออย่างที่บอกว่าการที่นักฟุตบอลไทยจะมาเล่นเจลีกเนี่ยเขาอาจจะต้องอยู่คอนโดหรือไม่ก็บ้านนะครับเราสามารถเลือกได้แต่เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเขาเลือกที่จะอยู่หอพักของสโมสรอุราวะนะครับคือเจ้าบุ๊กตอนที่มาทดสอบฝีเท้าหรือมาฝึกซ้อมเนี่ยก็มาอยู่แล้วหนึ่งครั้งแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าเฮ้ยมาอยู่ที่เนี่ยมันโฟกัสฟุตบอลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและอีกอย่างการมาอยู่หอพักสโมสรอุราวะเนี่ยมันสามารถเดินทางไปสนามซ้อมอุราวะโอฮาระเทรนนิ่งกราวด์เนี่ยได้แบบแป๊บเดียวถึงนะครับไม่ต้องเดินทางไกลได้โฟกัสฟุตบอลเต็มที่ได้เก็บพละกำลังไปฝึกซ้อมอันนี้เป็นสิ่งแรกและสิ่งต่อมาคืออยู่ที่หอพักดีตรงที่มีอาหารการกินที่แบบดีมากๆโภชนาการครบทั้งสามมื้อเช้ากลางวันเย็นให้กับน้องบุ๊กได้เลือกทานเลยนะครับและหอพักของสโมสรญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดอาหารการกินที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากจะทำให้น้องบุ๊กมีโภชนาการที่ดีนะฮะอันนี้เป็นข้อดีเลยแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตในแบบฉบับวิถีของฟุตบอลญี่ปุ่นคืออยู่ที่หอพักเนี่ยซักผ้าเองนะครับห้องน้ำรวมด้วยนะ คือได้รู้ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ง่าย ซึ่งน้องบุ๊กก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมตรงนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าน้องบุ๊กมาครั้งนี้โฟกัสฟุตบอลล้วนๆ คือเจ้าตัวเนี่ยอยากจะได้เล่นอยู่กับอุระวะยาวๆ อยากจะได้เอาโอกาสลงสนาม แล้วก็ลุ้นให้อุระวะซื้อขาดจากเมืองทองนะครับ พอซื้อขาดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แต่ตอนนี้เขาแบบโฟกัสฟุตบอลเต็มที่จริงๆ ส่วนห้องอาหารการกินเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ก็ก็พร้อมหมดอะคืออย่างที่บอกว่า ถึงแม้จะเป็นหอพักที่ให้ดาวรุ่งของสโมสรอุระวะพัก แต่มันก็มีนักเตะชุดใหญ่พักอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุมเปฮายาคาวะที่เป็นดาวรุ่งและขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้ว แล้วก็มีนักเตะชุดใหญ่เนี่ยก็จะมารับประทานอาหารที่หอพักในทุกๆเช้า ก็จะทำให้น้องบุ๊กได้เจอนักเตะเหล่านี้ มันก็ทำให้ปรับตัวได้ง่ายขึ้น ก็ไม่ต้องไปอยู่แบบเหงาคนเดียวอยู่ที่นี่มีเพื่อน ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ได้เรียนรู้ภาษานะครับ แล้วก็อยู่หอพักมีกฎต่างๆ ที่น้องบุ๊กจะต้องทำตามกฎด้วยนะ ทั้งเข้าออกห้ามเกินเวลาเนี่ย มันก็ฝึกฝนระเบียบวินัยไปในตัวนะครับ ซึ่งน้องบุ๊กบอกว่า เฮ้ยเขาอยากอยู่ตรงเนี้ยมันมันดีมากนะครับ โฟกัสฟุตบอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็บอกว่าอยู่ได้ ไม่เหงาแน่นอนถึงแม้ว่าภายในห้องเนี่ย มันจะมีแค่เตียงนอน ตู้ แล้วก็แอร์ แล้วก็ แล้วก็ทีวีประมาณนี้ มันไม่มีอะไรเยอะเลย แต่น้องบุ๊กบอกเขาอยากอยากโฟกัสฟุตบอลนะครับ เออเขาเป็นเด็กที่แบบ คือกินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็แบบฟุตบอลล้วนๆจริงๆนะสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่มาฝาก ผมเชื่อคุณผู้ชมคงเห็นในในสยามสปอร์ตแล้วที่ผมพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงอีกมุมหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็ดูครับ ให้กำลังใจน้องคนนี้เยอะๆนะสำหรับน้องบุ๊กเอกนิษฐ์เข้ามาเจลีกมาอุระวะหนนี้เนี่ย เขามาตั้งแต่ทดสอบฝีเท้ามาฝึกซ้อม จนไปเข้าตาอุระวะเข้าตาโค้ชสกอร์ซ่าจนได้มาเนี่ยมันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ คราวนี้อยู่อีก step หนึ่งแล้ว ถ้ามาแล้วสามารถ ประสบความสำเร็จได้ลงสนามได้เนี่ยโหมันจะเป็นอะไรที่สุดยอด ส่งกำลังใจให้เยอะนะ ผมบอกเลยว่ามันไม่ง่าย น้องบุ๊กเองก็รู้ว่ามันไม่ง่าย เพราะอุระวะเนี่ยมันเป็นทีมใหญ่ มีนักเตะระดับท็อปของญี่ปุ่นเยอะแยะมากมาย การแข่งขันในทีมค่อนข้างสูง แต่เขาเลือกมาแล้วนะครับ เขาอยากออกจาก safe zone อยากจะมาพัฒนาตัวเอง มีแต่ได้แต่ได้นะครับ และดูมาใช้ชีวิตอยู่เหมือนนักเตะดาวรุ่งของอุระวะเลย และนักเตะอุระวะชื่อดังหลายๆคนเนี่ย กว่าจะผ่าน ไปเป็นซุปเปอร์สตาร์เขาก็ผ่านหอพักที่น้องบุ๊กอยู่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ เออเพราะฉะนั้น mindset ของของน้องบุ๊กน่าสนใจเป็นนักฟุตบอลที่ทัศนคติดีจริง เท่าที่ผมมาอยู่ได้มาสัมผัสเนี่ยเขาชอบเขาแบบฟุตบอลล้วนๆจริงๆ และมีพี่มิวคอยช่วย ผมเชื่อว่าน้องบุ๊กจะไปได้ไกลนะครับ ให้กำลังใจน้องบุ๊กกันเยอะๆแล้วกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ Channel ต้องซุยมาอัปเดตอ่ะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันได้ครับ น้องบุ๊กก็ลงทะเบียนเรียบร้อย พร้อมที่จะสู้แย่งตำแหน่ง ผมมองว่าต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ในการปรับระดับความฟิต ปรับวิธีการฝึกซ้อมให้เข้ากับทีมอะสัปดาห์ที่สามก็น่าจะดีขึ้นนะเออก็ไม่ต้องเร่งรีบละก็ไปตามสเต็ป แล้วอย่างบอกทีมเจลีกเขาเขาวัด เรื่องของสภาพร่างกายเขาเขาพร้อมที่จะแบบ ปรับให้เอกนิษฐ์สามารถเล่นเจลีกได้อยู่แล้วนะสำหรับอุราวะเรดเดมอนนะครับอ่ะเป็นไงบ้างบรรยากาศในคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็มีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปมาฝากกันนะครับนี่ก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่มาสร้างชื่อเสียงให้กับฟุตบอลไทยที่เจลีกญี่ปุ่นประสบความสำเร็จมากมายนะครับ ทั้งกับซัปโปโรแล้วก็ย้ายมาฟรอนตาเล่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อยู่ที่ ที่ญี่ปุ่นแล้วกลับไปที่ไทยแต่ทางฝั่งที่ญี่ปุ่นนี่ก็พูดถึงพี่เจชนาธิปตลอดนะวันนี้มาเจออีวานามิกองหลังของอุราวะเนี่ย ก็พูดถึงชนาธิปเหมือนกันว่าเป็นนักเตะที่มีความพิเศษในตัวมากนะครับแล้วก็ อยากจะเจอกันอีกแต่อย่างที่บอกว่า ไม่ได้เจอแล้วเพราะพี่เจกลับไทยลีกแล้วนะ ล่าสุดนะครับวาซากิฟอนตาเล่อดีตต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปเนี่ย เขาอัดคลิปเหมือนจะคิดถึงพี่เจชนาธิปนะอย่างที่ทราบว่าพี่เจเนี่ยไทยลีกเปิดฤดูกาลแล้วก็ได้ลงเล่นกับ บี จี แล้วใช่ไหม ล่าสุดฟอนตาเล่เนี่ยเขาจับลาดคลิปส่งกำลังใจให้ชนาธิปในการเล่นไทยลีก มียูโคบายาชิ นี่พูดว่าไงชนาสบายดีไหม คิดถึงตลอด แล้วก็มีเคียวเฮโนบริซาโตะนะแต่ละคนที่เป็นตัวท็อปของฟอนตาเล่ทั้งนั้นนะ ชวนชนาธิปกลับมาญี่ปุ่นมากินข้าวด้วยกันนี่ มียาสุโตะวากิสกาอีกหนึ่งคนนะครับนี่ก็โอ้โหเป็นเพื่อนที่ร่วมทีมพี่เจชนาธิปเขาบอกว่าสบายดีไหมคิดถึงชนาธิป คือเห็นไหมฟอนตาเล่นี่คิดถึงชนาธิปนะครับ เสียดายนะเออตอนที่เขาอยู่ก็ให้โอกาสเขาเล่นเต็มๆซะหน่อยโอนิกิ จะได้ต้องคิดถึงจะได้เห็นพี่เจเล่นอยู่เจลีกต่อแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องที่ผ่านมามันก็เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจนะที่ทีมจากสโมสรเจลีก นักเตะดังๆของญี่ปุ่นยังคงคิดถึงชนาธิป สงกระสินนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างชื่อเสียงอย่างมากให้กับ วงการฟุตบอลไทยในเจลีกคือทั้งพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยเนี่ยต่างสร้างชื่อเสียง แล้วก็ทำให้นักเตะญี่ปุ่นยอมรับเนี่ยมันก็ส่งผลดีต่อนักเตะญี่ปุ่นรุ่นต่อๆไปครับคุณผู้ชมที่มาเนี่ยอย่างเจ้าเช็คอย่างเจ้าบุ๊กเนี่ยมา ก็ทำให้นักเตะญี่ปุ่นเขายอมรับและเปิดรับนักฟุตบอลไทยง่ายขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณบรรดารุ่นพี่ที่ทำไว้ดีแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกที่ Channel ต้องซุยมาฝากกันก็ชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะที่สำคัญนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรนเน่กาโนล่าบาพัดมีสองรสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream มีโปรตีนเพิ่ม ห้า กรัมเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคล ซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมก็ที่สำคัญ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันเราช่วงนี้เนี่ยฟุตบอลไทยนอกจากติดตามน้องเช็ค น้องบุ๊กในการเล่นเจลีกแล้วเนี่ยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ก็แข่งชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ก็ดูกันได้กระแสดีเลยที่ พี ที ที ระยอง แล้วก็มีไทยลีกด้วย ดูกันมันมากแน่นอนนะ ฟุตบอลไทยลีก เออ ติดตามรับชมฟุตบอลไทยได้หลากหลายช่องทางเลย ช่วงนี้น่าจะมีความสุขกันสำหรับคอฟุตบอลไทยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชม คอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ